สวัสดีค่ะทุกคน เปิดร้านแล้วนะ รถฟาร์มเฮาส์มาส่ง ขนมปังแล้วนะ สั่งไปสิบห่อค่ะวันนี้ สั่งแบบยาวแบบนี้ไปสอง แล้วก็สั่งแบบนี้ มาแปด เขามาส่งถึงบ้านเลยนะ ใครเผื่อใครอยากได้ แต่ว่าขั้นต่ำต้องหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป ถึงจะมาส่ง วันนี้ออเดอร์มาตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะ ไม่มีเวลาได้คุยอะไรเลย วันนี้น่าจะปังอยู่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ วันที่สองก็เริ่มเข้าที่แล้วค่ะ เริ่มรู้หลักการแล้ว ต้องมีผ้าเปียกชุบน้ำไว้ผืนหนึ่งนะคะ เอาไว้เช็ดถุงมือเวลาเราจับ แยมจับเนยเปื้อนๆเนี่ยค่ะ ก็เช็ดเช็ดที่ผ้าได้เลย อันนี้ลูกค้าสั่งไม่หวานเลยนะคะ ก็เลยใส่นมผสมน้อยหน่อย ฮะ แล้วมันหายในบ้าน ไปเดินไปข้างนอกแล้วยัง ของ ช็อกกล้วย
พี่หลีไม่เห็นมาเปิดก็ที
รอให้มันคึกคักมันก็ไม่คึกคักหรอกอะเราต้องรีบเราต้องทำก่อน ใช่ เสร็จแล้วหนูเรียกช่างเลยช่างอยู่ข้างใน จ้า วันนี้รถก็เยอะด้วยนะ อ๋อ พี่ยังไม่เห็นหนูขายใช่ไหม ขนมปังปิ้ง วันนี้วันที่สองอะ ตกล่องอะ จ้า ติชมได้เด้อ คาราเมลนี่ก็ทำเอง ไม่ยอมซื้อใครแหละ ประมาณว่า เหมือนกินไอ้ที่มันบีบๆสำเร็จแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอ่ะ เออไม่ชอบ ก็เลยไปหาสูตรมาแล้วก็ลองทำ เดี๋ยวขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ขายดีค่ะสรุปแล้ว ไม่ใช่คนรู้จักด้วยเป็นลูกค้าทั่วไป อันนี้คือเราไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะคะ เพราะว่าบางทีก็ลืมถ่ายแล้วก็บางทีก็ลืมกด อืม แต่ว่าวันนี้ขายดีค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ